นี่ครับ ก็ วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดสด หลังจากพ่นสีเสร็จนะครับ ก็มา พูดคุยอธิบายให้ทุกคน รับชม ใน จ็อบพ่นสีรอบคันนะครับของรถออฟโรดจ็อบนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาดูภาพกัน นี่คือด้านหลังของเขานะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ นี่คือ กล้อง หน้านะครับ ก็จะสับทางกันนะ ทุกคนก็น่าจะรู้ นี่คือฝั่งขวานะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมาเล่าอะไรสักเล็กสักน้อยนะครับเผื่อ ทุกคนผ่านเข้ามาเจอไลฟ์นี้ จะได้ มีประโยชน์กับการเข้ามาดูไลฟ์สดของช่างนะครับ เดี๋ยวช่างขอกลับ กล้องเป็น กล้อง หลังนะครับ ครับก็ มาอธิบายอะไรสักหน่อยในไลฟ์นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมยังไม่เข้ามาเลยนะครับ นี่ครับก็คือภาพที่พ่นเสร็จนะครับพ่นเสร็จเพิ่งพ่นเสร็จ แค่10 นาทีนะครับ ช่างก็มาไลฟ์ทุกคนดูกัน นะครับ นี่คือภาพหลังพ่นเสร็จแบบหมาดๆแลกเกอร์ยังไม่แห้งเลยนะครับ นี่ครับจับยังนึบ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 อยู่เลยนะเห็นไหมเป็นรอยมืออยู่ นั่น กับจ็อบ หลังพ่นนะครับ จ็อบไอ้ตัดย่นกระบะนะครับแล้วก็พ่นเสร็จ เป็นของรถโตโยต้าไทเกอร์นะครับดู สูงมากนะรถเนี่ยประมาณ3 เมตรกับ4 เมตรนะครับ ความสูงของเขา ก็ได้เสร็จลงไปแล้วนะครับ นะครับผิวแลกเกอร์ก็แจ๋วเลยนะครับการพ่นสีนะครับ จ็อบนี้เป็นจ็อบบล็อกพื้นนะครับบล็อกหน้าจากสีเดิมเขา ช่างแหลมก็เป็นคน ทำครั้งที่2หลังจากที่เขาทำเคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับจ็อบนี้ นี่ครับบล็อกหน้าก็จะ เราไม่ได้ลอกสีนะครับจ็อบนี้แล้วก็พ่นเสร็จบล็อกหน้าเม็ดสีก็มันอยู่ที่เรานะครับเวลาเรามาทำรอบที่3นะ หรือ รอบที่2จากหลังจากที่เขาเคยทำมารอบคันครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่หลังพ่นเสร็จมากๆเลยนะครับ ก็สวัสดีทั้ง4ท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาเจอไลฟ์สดของช่างนะครับ ก็มาถ่ายทอด งานนะครับ หลังพ่นมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน นะครับรถออฟโรดก็จะสูงอย่างนี้นะครับ เวลาพ่นก็กลัวละอองสีเข้าไปโดนใต้ชัสซีเขานะครับดูข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สูงอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่คือใต้ท้องครับชัสซี สูงมากครับรถคันนี้เฉพาะล้อนี่ก็เนี่ยเท่าเอวช่างแล้วนะเมตรกว่านะครับ ครับก็สวัสดีทั้ง6คนนะครับ ก็หลังพ่นเสร็จนะครับ อุปกรณ์ในการพ่นก็อยู่เนี่ยนะ ช่างยังไม่ได้ล้างเครื่องมือเลยนะครับ สีก็เป็นสีอะคริลิกนะครับเนี่ย สีอะคริลิก สีมันก็จะมี2ประเภท3ประเภทนะครับ สีที่เราใช้พ่นก็สวัสดีทั้ง13ท่านนะครับ จ็อบนี้ก็คือสีอะคริลิกเป็นสีเกรดกลางนะครับ ถ้าเป็นสี 2K คือสีแห้งช้ามันจะเป็น เกรดดีนะครับ แล้วก็มันจะมีสีแห้งเร็วสีทินเนอร์นะก็คือเกรด ล่างสุดนะครับ นี่ครับ การพ่นสีเราก็ต้องติดบัง part ติดบังอะไรเขาไว้นะครับ คือเจ้านี้ก็คือบล็อกหน้าไม่ได้ถอด หมดนะครับ พวกยางขอบกระจก พวกขอบคิ้วนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ ก็มาถ่ายทอดงานช่างทำสีรถยนต์ให้ทุกคนดูกันนะครับ ใครแวะผ่านเข้ามาก็ทักทายได้นะครับ สอบถามถามได้นะครับ ถามเรื่องงานแต่ ผมก็ให้แต่ความรู้หรือคำปรึกษาได้นะครับ นี่ครับ พ่นสีเนี่ยก็โหใช้เวลานานครับ นานมาก4 ชั่วโมงเต็มๆนะครับพ่น การพ่นสีก็เตรียมพื้นดี เราก็พ่นไม่ต้องเก็บอะไรเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างไปนั่งล้างอุปกรณ์แล้วก็จะพูดคุยกับทุกคนด้วย เนี่ยจะกลับกล้องนะเอ้ยไม่ต้องกลับแล้วเอากล้องนี้ละ นะครับ อุ้ยรถ นะครับ ขอตั้งโทรศัพท์แป๊บนึง นี่ครับเป็นการไลฟ์ก็คืองานเร็วๆนี่คืออยู่ในห้องพ่นนะครับ ตอนนี้ก็พ่นเสร็จหลังจากพ่นเสร็จประมาณ10 กว่านาทีนะครับก็มานั่งล้างอุปกรณ์นะครับ ก็พูดคุย ก็มาแชร์ ประสบการณ์งานช่างให้ทุกคน ดูกันเบิ่งกันนะครับนี่ก็นี่คือที่กองสีนะครับ กองสีที่กองแลกเกอร์นะครับ เนี่ยกาพ่นสีของเนี่ย เอาพ่นเสร็จนี่คือแลกเกอร์นะครับเนื้อใสๆอย่างนี้เห็นไหม อุ้ย พ่นเสร็จก็มาล้างครับหลังจากที่เราพ่นเสร็จ เดี๋ยวผมล้างเสร็จเราจะพาไปดู ไองานอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับดูแลกเกอร์เนื้อเขาจะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับทุกคนดู นี่นะครับแลกเกอร์ตัวทำให้สีเราเงานะครับ แลกเกอร์จะดีไม่ดีก็ อยู่ที่ราคาเกี่ยวมากครับเพราะว่าราคาแพงเขาใช้สารเคมีดีพูดผิด สารตั้งต้นที่แพงนะครับเขาก็เลยทำให้แพง ถามว่าเคลือบออกมาเงาเหมือนกันที่แรกมันก็เงาเหมือนกันนะครับพอสักพักไป กาลเวลาจะให้รู้ว่าของดีกับของไม่ดีเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเสื้อผ้าเรานี่แหละ แล้วของดีเขาก็อยู่ทนอยู่นานนะครับ ของดีราคาถูกมันจะหาได้น้อยมาก นี่ก็ปืนพ่นก็ล้างดีๆนะครับ ว่าตัวแลกเกอร์เขาจะเกาะมากนะเวลาจะพ่นรอบหน้าจะพ่นไม่ออกเลยนะถ้าเขาแห้งคา ก็ถ้าใครอยู่ช่างก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคน ในร้านอุปกรณ์นะครับ ก็ถือโอกาสถ่ายทอดสดด้วยนะครับเพราะช่างไม่ถ่ายทอดสดมาประมาณ2 เดือนแล้วมั้ง ก็จะลงงานจ็อบคัน สีขาวเปลี่ยนเป็นสีดำก็ไม่ได้ลงเลย ห่างหายจาก YouTube มาเป็นเดือน2 เดือนแล้ว ครับ ตัวนี้ก็คือกระป๋องที่ช่างใช้ผสมสีพ่นนะครับ สีก็ใช้ไปหมดประมาณ2 ลิตรนะครับพ่น2แผ่น เกือบ2 ลิตร ครับเราก็เวลาเสร็จแล้วก็คว่ำไว้นะครับ ให้สีเขาไหลออก ใช้ทินเนอร์นะครับตัวนี้ใช้ทินเนอร์ อะคริลิกนะครับไม่ใช่ 2K ถ้า 2K ก็ ราคาเขาก็จะแพงขึ้นนะครับ 2K แบบ slow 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 นี่คือแห้งช้านะครับจะทำให้สีเราแห้งช้าขึ้น แล้วก็ อายุการใช้งานของสีจะอยู่นานนะครับ ก็ล้างอย่างนี้ ก็แช่ทินเนอร์ไว้ เพื่อจะทำให้ลูกยาง ของเรากับคราบสีคราบแลกเกอร์จะได้ไม่ติดกันนะครับ ถ้าเขาติดกันแล้วเขาจะแข็งลูกยางก็จะเสื่อมเร็วนะครับ กับกาพ่นสี ปิดไว้ วาง ปิดฝา แล้วก็ไปเดินดูงานนิดนึงนะครับแล้วค่อย โอ้ลืมล้างกล้อง ค่อยลงไลฟ์นะครับจ้างไลฟ์ไม่นานหรอกครับ ว่าไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์เลยช่วงนี้ ทำงาน เยอะงานเยอะ ความไว้โอเค ใครยังอยู่กับช่างไหมหนอ นะครับเสร็จแล้วก็เดินดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เคลือบจ็อบนี้ช่างก็เคลือบแค่2รอบนะครับ เป็นจ็อบที่ทำแบบ เอาง่ายๆราคากลางๆนะครับเพราะว่าการทำงานมันจะมีหลายเวลนะครับหลายเลเวล นะครับก็เกือบ2รอบนะครับเม็ดก็ธรรมดา จึงธรรมดามันอยู่ที่อย่างว่าอยู่ที่สีอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์นะครับถ้า ผลิตภัณฑ์ดีนะครับ แรกๆก็จะเหมือนกันกับ ผลิตภัณฑ์ถูกนะครับแต่ถ้านานๆไประยะเวลานะครับ ก็จะรู้ว่าของดีเขาจะดีกว่าของที่ไม่ดียังไงนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์จะตามมาทีหลัง แต่อย่างว่าทุกคนทุกวันนี้ก็เขาก็ไม่ได้ดูอะไรนานว่าบางคนก็ทำสีก็ปีเดียวก็ อยากทำสีใหม่นะครับนอกจากคนที่รักรถ จะ ใส่ใจกับเรื่องนี้ช่างก็มาถ่ายทอดให้ฟังนะครับก็เสร็จเรียบร้อยจ็อบนี้ พ่น ใหม่ๆนะครับกลิ่นยังคงพัดลมตัวดูดผมยังเปิดค้างเลยนะมันยังไม่ได้ปิดเลย กลิ่นเขายังไม่ออก เป็นจ็อบแปลงนะครับแปลงตัดซุ้มตัดอะไร แปลงทรงเขา น่าจะไปใช้ในรถอย่างเงี้ย บุกป่าลุยโคลนดีเลยครับดูความสูงของเขา สูงมากนะครับเดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อนแป๊บนึง นี่ปิดพัดลมแล้วเสียงเงียบละ ปิดตัวดูดละ เดินเร็วนะครับเดี๋ยวเวียนหัวกับช่างนะ ครับก็โอเคเสร็จแล้วก็ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่แวะเข้ามานะครับ เดี๋ยวช่างจะเดินแพนกล้องออกมาไกลๆนะว่าจะเห็นว่ารถเขาเป็นยังไงอยู่ในห้องนะครับ อุ้ยชนประตู นะครับประตูห้องพ่นสีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ห้องพ่นเหรอครับอย่างเงี้ย ห้องพ่นทุกคนจะเห็นว่าใหญ่มากนะห้องเนี้ย รถคัน เนี้ยไม่เล็กนะครับใหญ่มากนะครับ เพราะว่า ทำสเปคเบลเลอร์เฮ้อเลยห้องแล้วตัวดูดก็ลำบากนะดูดก็ช้า แต่ก็เวลาเราวางของพ่นมันจะสะดวกนะครับ ก็โอเคช่างไปแล้วนะครับก็สวัสดีทุกคนครับก็ไปปิดไฟก่อน ไปแล้ว ดูนะครับผมปิดไฟจะมืดตึ๊บเลยนะครับดูนะดูนะช่างจะปิดให้ทุกคนดู ปึ๊บปึ๊บนะครับเดี๋ยวไล่ปิดทีละ ฝั่งเลยเห็นไหมครับมืดแล้วเดี๋ยวฝั่งนู้นนะครับทีนี้ เฉพาะไฟเนี่ยก็โอ้โหเกือบ40หลอดนะครับ ยังไงครับมืดดีไหม <laughs> ครับข้างนอกเตะสะดุดล้มเลยผมจะขำตัวเอง ปึ๊บ ครับก็โอเคช่างลงไลฟ์แล้วครับก็มานั่ง พักเหนื่อยสักหน่อยเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วครับ ลงไลฟ์ตรงไหนนี่ลืมหมดแล้วไม่ได้ไลฟ์สดนาน